Bring back the summer.
ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับล็อกเก็ตคุงนะครับ วันนี้ก็มา เติม Free Fire กันนะครับ321 3210นะครับโอเคก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทาง Free Fire นะที่ให้ผมมาเติมนะครับ ก็เป็นเพชรประมาณนี้ครับ คือครับเดี๋ยวนี้ครับก็จะมา จัดไอ้นั่นนะครับ ก็คือ จัดไอ้เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาจัดครับ เลื่อนขั้นนะครับ จัดเลย ลง ใส่แบบด่วน ใส่แบบด่วน โอเคครับเราก็เหลือประมาณนี้นะครับ แต่งตัว เป็นอะไรบ้างบัตรเพิ่มขอบคุณครับ เปิด ตกลง แฟชั่น เราได้เสื้อนี้มา มันก็ไม่มีอะไร อ๋อของผู้หญิงหมดเลย เรามาดูคอลเลกชันกันนะครับเป็นรูป เป็นแบบนี้กระเป๋าสะพายแล้วก็ได้มาเป็นแบบอีสานหน่อยนะครับ ร่มชูชีพแล้วก็เป็นประมาณนี้ครับใช้อยู่มัน ไอบอร์ด skin อาวุธนะครับเราก็เป็นได้เป็นของ ได้เป็นของอะไรครับท่านผู้ชม เราได้เป็นของกอซ่าสกา M4A1 ก็ได้เป็นของอะไรหรอ อ๋อระเบิด อะไรวะ กระทะ ระเบิด ระเบิดมืออ้อ สมไส้ ให้งงตรงนาน เคมันมีอะไรอีกครับ ก็เดี๋ยวมาดูก่อน เราเติม ตอนนี้เรามีอยู่132นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันตัวนี้กัน คนอื่นเขาเล่นแต่โจ๊กเกอร์ใช่ปะ132โอเคเราบวก200 -5 -5 1,800บวก2190ใช่ไหม เราลบ22ให้มันเป็นเลข2 2 2 2ดิ74เดี๋ยว70 74 60 200กว่า74 60 204เราก็ได้แค่แผนที่ตัวนี้ ได้กระเป๋า กดรับไป อะไรไหม ตกลง มันมี skin ปืนถาวรไหมท่านผู้ชม225ใช่ไหมเชิญหาแต่อะไรล่ะ ต้องการอีก93ขั้น แพทนี้ดีไหมวะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอคิดก่อน มีอะไรวะลองชูชีพ ตัวละครกูก็มีอะไรอ่ะ แอนดู รับสุดยอด โอ้ต้อง8,000 ยีดยี ก็ปลดล็อกตัวนี้ก่อนอ่ะ ว่าง โอเคผมปลดล็อกตัวนี้แล้วนานๆทีได้มา ปลดล็อกนะครับ มาดูในรอยัลเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน ดูเรื่อยๆนะครับ สุ่มเรื่อยๆก่อนได้3อัน โอเค ก็ประมาณนี้ครับ เราจะมาสุ่ม skin ปืนกันเล่นกัน skin ปืนเหรอผมอยากได้นะ60 วันเลยเหรอ AK ไม่ดีอะอยากได้ตัวนี้ โอ้ไงวะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะเราดูก่อนเราจัดตัวนั้นแล้วเราจัดอะไรต่ออีก เดี๋ยวเราไปหาจัด 2,500 โอ้แพงเกิน นี้กูก็มีละ700เองตัวนี้600เฮ้ยพวกนี้น่าสนใจกว่านะ เดี๋ยวกระเป๋าอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋ากันนะครับ โอเคจัดไปเลย ทีนี้ก็จัดไป หมีไม่น่ารักอ่ะ เกิดมาไม่เคยเชิญกูเลยวะ ไม่ถาวรอ่ะ มีอะไรอีกไม่ อันนี้209ไม่สวย หมวกฟางโอ้ทุเรศ มีอะไรไหมวะแฟชั่น หมวกฟาง299อีโมงน่ากลัวเกิน ซื้อไปไหนดีวะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมือนโจรว่ะ เฮ้ยเท่นะแต่เท่ เดี๋ยวเรากูซื้อแผ่นไหนเดี๋ยวแพ็กเกจอ่ะมาดูแพ็กเกจกัน ผู้ชายหน้าซัดว่ะ น่ารัก หน้าซัด ว่าของกูเนี่ยท่านผู้ชม ตัวนี้คาราเต้ มีแล้ว ตัดสินใจไม่ออกเลยว่ากูจะได้อะไรดีวะ แฟชั่น Free Fire ครับผมก็ได้แค่นี้ครับ Free Fire เดี๋ยวผมหาอีกก่อน สเก็ตบอร์ดนี้มันดีตรงไหนวะ ร่มผมไม่ชอบนะไม่มีประโยชน์อะไรเลยสเก็ตบอร์ดก็ไม่มีประโยชน์ ผมต้องการของที่มันมีประโยชน์อะ คือแบบว่าเราทำเวลายิงได้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็อยากได้ skin ปืนถาวรด้วย ไม่ใช่อะไรแบบนี้นะผมไม่ค่อยชอบอะไรอย่างเงี้ย กูเหรอเดี๋ยวนะเราไปดูกล่องนี้กัน ได้เสื้อผู้หญิงมากาก อยากได้กระเป๋านี่ว่ะจัดเลย180 180ได้6ใช่ไหม6 180ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ประมาณ48เลยเหรอโอ้1,400ว่ะ มาสุดตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยเดี๋ยวไม่เป็นไรครับ กูหมดกับตัวนี้ไปเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นๆกันนะ ตัวละครเดี๋ยวเราไปอัพแอนดูกันให้เต็มเลยไหมท่านผู้ชม แอนดู270เราจะแอนดูดิ990นี่กูซื้ออะไรดีวะ ท่านผู้ชมผมซื้ออะไรดีไอ้นี่ผมไม่พูดคำหยาบนะ ไม่เอาครับเปลือง 5,000 แต่งตัว ในกล่องเราย่อมมันมีอะไรผมบ้าง เพราะว่ามันไม่มีวันได้หรอก เชื่อนะฮีฮะแต่อะไรๆสัตว์ แต่กูตบให้หรอกไอ้เหี้ย สกินอาวุธ ของลูกซอง2 วัน 23 ชั่วโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเล่นนะ กระเป๋าสะพายกูใส่ของ ตัวนี้ก็น่ารักดีนะครับท่านผู้ชม มาที่เรื่องของร้านค้าครับ ใหม่ กูซื้ออะไรดีวะ แพ็กเกจเนี่ย อันไหนวะที่มันอยู่อันเดียวอะ ที่มันอยู่แต่อะไรอันเดียวนี่ แนะนำกล่องชูชีพ ตัวละคร วิธีการ ล็อกสเต็ม อ๋อแล้วสเต็ปนี้ได้มาจากไหน กูมีอยู่แค่15เอง มาดูก่อนอะไรที่วะ แฟชั่น กล่อง อันนี้ซูมเอา มีในถาวรบ้างว่าแพ็กเกจ ลดมา 10% แต่กูมีแล้ว มันอยู่ไหนวะใหม่เหรอ ไม่ไอตัวเมื่อกี้ ผมไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหนจิ๊บเป็ดที่อะไรมันเชิญกูมาทำไมวะ เริ่มไม่โลกอ่ะครับ ซื้ออะไรดีอันนี้ไง ชุดพามือสังหาร ซ่อนเสื้อเกราะมีประโยชน์แค่นี้เหรอ มึงใครเนี่ยจิ๊บเป็ดเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาอันนี้ ตัวละครนี้กูหมดยุคกับมึงละแพ็กเกจ ไปชมชั่น เดี๋ยวเราจัดอะไรดีท่านผู้ชม ก็มันไม่มีอะไรให้เราจัดแล้วอะเดี๋ยวเราย้อนนี้ก็มาต้องมากระดวงอย่างเดียวอะ กินปงสกินปืนใช่ไหม เราไปหาดูร้านค้าแบบที่มันมีประโยชน์อะ แฟชั่นกล่อง900อันนี้ก็ เฮ้ยนี่แพ็กเหรอ limited ด้วยยิดเคมอฟเกอร์ จะเลยสิครับรอเลย มาก็ไปว่า คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ ขอบคุณทาง Free Fire นะครับที่มีกิจกรรมแบบนี้ ดีๆให้กับผมล็อกเก็ตนะครับก็ขอบคุณมากนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย
คุณที่ท่านนี้คุณอุตมะสาวนายน คุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์อาแปะฉันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็คุณกอบศักดิ์นะคะซึ่งจะมาเป็นว่าที่โฆษก3คนก็ไปกันแล้วก็มี3อดีตสก ประชาธิปัตย์พี่บ๊วยไปด้วยอยู่ที่ดาราเปิดตัวเข้ากับนักการเมืองเยอะมากเลยนะคะ
ฮะ